สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ วันนี้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันนะ มีตัวเลขมาแนะนำกัน นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับ เป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิด นะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ ใครที่จะ สมัครVIP รายปีรายเดือนก็ ทัก ข้อความหาแอดได้เลยเนาะหรือจะโทรมาเบอร์นี้เลย 0982948755 เนาะ พูดคุยได้เลยนะครับราย ปีนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีสูตร แบ่งปันให้นะครับวิธีการคำนวณนะครับแล้วก็ ตัวเลขที่น่าสนใจ แบบ VIP นะครับ เป็นพี่เป็นน้องกันนะ แบ่งปัน เขาเรียกว่า มีน้ำใจต่อกันนะครับ ตัวเลขวันนี้มา คำนวณสูตร นะครับ ใช้เด่นบนนะ เทียบชนมาครบ3ตัวบนนะครับ มาครบ3ตัวบนแล้วก็นำสูตรปักหลัก พร้อมกับ คัดตัวเลขจาก แต้ม3ตัวบนแล้วก็ แต้ม2ตัวบนเนาะ มาดู สูตร งวดที่เดินนะครับครั้งแรกนะครับ สูตรตั้งแต่ งวดที่ออก270นะ ทั้งหมดทั้งมวล270มาครบ3ตัวบนนะใช้อยู่1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรนะครับ สูตรละ4ตัวสูตรละ3ตัวสูตรละ2ตัวมีหมดนะ มาดูสูตรแรกเลยนะ2 3 6 7นะครับสูตรนี้3 5 7สูตรนี้0 1 2สูตรนี้4 6 9 0นะครับสูตรนี้6 7 9สูตรนี้7 8สูตรนี้5 6 7อันนี้ไม่ใช่สูตรนะครับ5 6 7นี่นะ เป็นเลขคงที่นะครับเลขคงที่ถ้าใคร คิดตัวเลขน่าจะพอรู้นะครับว่าตัวเลข5 6 7เนี่ย จะมา หลัก10หลักหน่วยอยู่ที่20งวด แล้วนะอยู่ที่20งวดแล้ว ตัวนี้เป็นเลขคงที่นะครับ5 6 7ลองไล่ดูก็ได้ นี่เห็นไหม7มาหลัก10หลักหน่วยเนี่ยหลัก10 7มาหลักหน่วย7มาหลัก10 7มาหลัก10 7มาหลัก10เห็นไหม นี่6มาหลัก10 7มาหลักหน่วยเห็นไหม อันนี้5มาหลักหน่วยเห็นไหมถ้ามาหลักร้อยอาจจะวงสีดำ นะให้สังเกตดู เนี่ยพวกหลักร้อยนี่จะเป็นสีดำแต่ถ้าเบิ้ลถ้าหามก็จะ มันมาหลักหน่วยด้วยก็จะวงสีแดงเหมือนกันนะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็มาหลัก10นี่มาหลักหน่วยเห็นไหมมาหลัก10หลักหน่วยเลยนะ75เห็นไหม อันนี้5มาหลักหน่วย นี้7มาหลัก10 7มาหลัก10 7มาหลักหน่วย6มาหลัก10 5มาหลัก10อันนี้5มาหลักหน่วย นี้6มาหลัก10นะงวดที่ผ่านมา5ก็มา หลัก10นะครับออก159นะ ก็ไล่ให้ดูนะครับเนี่ย ตั้งแต่เนี่ย เริ่มต้นเลยแผ่นกล้องให้ดู นะ สูตรที่ออก787เห็นไหม272ก็มาครบเนี่ยเห็นไหม272เนี่ย272เนี่ย ก็ไล่มา ให้ดูทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 9 20นะ งวดนี้เป็นงวดที่21นะครับ คำนวณสูตรแรกให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาว เนี่ย สูตรแรกได้5690นะ ได้ตัวเดิม สูตรนี้ได้357นะครับ สูตรนี้ได้678สูตรนี้เป็นสูตร ไฮไลท์ของเรานะเดินยาวนะเดินยาวกว่า27 28งวดนะสูตรนี้นะ ที่เคยคำนวณให้แต่เอามาวางตรงนี้ สูตรนี้ก็เดิน20งวดนะครับสูตรนี้ ก็เดิน20งวด สูตรนี้ไฮไลท์นะครับสูตรนี้ก็27 28งวดเหมือนเข้ากันกับสูตรนี้ที่เคยเทียบให้ดูแล้ว งวดนี้ไม่ชนเป็นคู่โต๊ดได้ถ้าใช้2สูตรนี้เป็นคู่โต๊ดก็ได้นะ เนี่ย23กับ678นี่เป็นคู่โต๊ดแล้วหาตัวอื่นมาใส่ก็ได้นะ ถ้าใครจะนำไปใช้งาน แล้วก็ สูตรนี้ เลขคงที่567นี่ก็ เดินแล้ว20งวดงวดนี้เป็นงวดที่21นะจะมาหรือไม่ก็ตามกันต่อ หรือ จะมาหลัก อื่น ก็เป็นได้นะอาจจะพลาดก็ได้แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีสักตัวหนึ่งนะครับ110หน่วยเนาะ แต่ก็นำมาเป็นเลขเด่นแล้วกันแต่ว่าให้เล็งๆอยู่ที่10หน่วยบนแล้วกันนะครับ ทีนี้ก็ ที่มาที่ไป แอด เขียนสูตรไว้แล้วแหละแต่ยังไม่ได้เปิดเผยให้นะ จะจับชุดให้ก่อน นะครับ เดี๋ยวมีเวลาแล้วจะ แบ่งปันหรือใครจะ ใจร้อนก็ทักมานะครับ ในไลน์หรือเบอร์โทรมาก็ได้นะ นะครับ สนใจ เป็นสมาชิกนะครับ แบ่งปันน้ำใจกันเนาะ มาดู จับชุดไว้ให้เลยนะครับหลายๆท่านก็บอกจับชุดเลยแล้วกัน อาจารย์เขาว่างี้ นะ1 กุมภาพันธ์ 65เด่นบนนะครับเทียบชนมาครบ3ตัวบนเนาะชุดโต๊ดได้อยู่10ชุดนะ ถ้าสูตรไม่พลาดสักสูตรเนี่ยก็จะได้อยู่10ชุดโต๊ดนะ ก็ จริงๆสูตร2 3เนี่ย เป็นสูตรเต็ม3ตัวนะครับแต่แอดตัดมา28งวด2ตัวเนี้ยยังไม่พลาด นะครับไม่พลาดแต่จริงๆสูตรมันเป็นสูตร3ตัวนะครับสูตร3ตัวได้2 3 5นะใครจะนำไปใช้งาน2 3 5สูตรนี้นะ แต่ว่าแอดเห็นว่า2ตัวหน้ามันพักหลังมันมา27 28งวดแล้วก็เลยตัดแค่2ตัวมาให้นะครับ จริงเป็นสูตร2 2 3ตัวนะครับเด่น3ตัวนะ สูตร เดิน20เดินอยู่ที่30กว่างวดนะ ถ้าเป็น3ตัวนะแอดก็บอกกล่าวกัน นะ เผื่อ2 3ไม่มาอย่างเงี้ยอาจจะเป็น5มาอะไรอย่างเงี้ยนะ5ไม่ใช่5 2 5 3อ่ะคู่ตัวอ่ะ ก็บอกกล่าวกันไว้ก่อนแต่ว่าเห็นว่ามันเดิน27 28งวดอ่ะ2ตัวมา1ตัวเนี่ยก็เลยนำแค่2ตัวมานะครับ ก็จับคู่ชุดทั้งหมดทั้งมวลนะได้5 2 6เป็นชุดโต๊ดนะครับชุดโต๊ด5 2 6 5 2 7 5 3 6 5 3 7 5 3 8 6 3 7 6 3 6 0 3 6 1 0 7 3 9 7 3อันนี้คือเป็นชุดโต๊ด ทั้งหมด10ชุดนะครับใครจะนำไปใช้งาน แบบชุดโต๊ดก็ไม่ว่ากันนะเพื่อความ เขาเรียกว่า เอาความชัวร์ แต่ก็ไม่แน่นอนนะ เพราะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับไม่มีใครรู้ได้แต่ว่าถ้าสูตร ไม่พลาดเนี่ยก็จะตามนี้นะครับตามนี้ สมมุติว่าถ้ามา ในนี้นะ ถ้ามาในนี้เนาะ แอดก็จะเล็งอยู่ที่5 6 7เป็นหลักว่าหลัก10หลักหน่วย ก็เลยจับ ชุด10หน่วยตรงๆไว้ให้ก็อยู่ประมาณนี้2662นะ2552 2772 6776 6556 3663 3773 5885 3553 5775 6006 6116 9779แล้วก็7007นะครับ ส่วน ตัวที่วงสีแต้มสี ไล่เป็นทีละสเต็ปมาจากไหน ก็จะมาจาก สูตร นี้นะมาดูกัน สูตร แต้ม2ตัวบนเทียบชนก็ได้90247อันนี้คือแต้มนะคือแต้ม อันนี้แอดใช้ นั้นกาผิดนะครับต้องขออภัย อันนี้เป็นสูตร แต้มรวม3ตัวบนนะไม่เกี่ยวกับ2ตัวบนแอดทำไว้เพื่อที่จะได้ตัดง่ายๆก็เลยเขียนว่าจะลบทิ้งเอาไว้ก่อน แต่ว่าสูตรยังเดินอยู่ นะครับ10กว่างวด ส่วนแต้ม2ตัวบน เทียบชนได้90247นะครับ แล้วก็เทียบชนหลัก10หลักหน่วยนะครับเดิน29งวด28งวดผ่านไปแล้วหลัก10นะหลักหน่วย จับคู่ชุดไว้ตรงนี้ นี่ จับคู่ชุดไว้ตรงนี้ตรงๆนะ ทีนี้เมื่อเทียบชนกับ เมื่อสักครู่เนี่ย ก็เลยแต้มสี ไว้เนี่ย แต้มสีไว้นะ แต่ถ้า ที่วงไว้ไม่ได้แต้มสีและรวมทั้ง ชุดนี้ด้วยก็คือ เข้าแต้ม2ตัวบนนะพวกนี้เข้าแต้ม2ตัวบนที่วงไว้ แล้วก็ชนกับ สูตรตรงนี้ด้วย นะครับ ชน นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวที่เด่นเด่นเนี่ย ก็จะมี เนี่ย1 2 3 4 5ชุดเนี่ย5ชุดเนี่ยที่เด่นชนนะ ตัวนี้ก็พอสมควร ก็ชนเหมือนกัน ชนเหมือนกันแต่ว่า ไม่ได้เข้าแต้ม2ตัวบนนะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้ตัว85นี่ นะ ทีนี้ก็ ที่กลัวก็คือ85นะครับแต่ว่า ต้องทำตามสูตรนะครับก็เลยต้องยกมาตรงนี้เป็นคัดพิเศษ ให้นะครับอันนี้ถ้าใคร ไม่ตั้งใจดูก็จะอาจจะพลาดตัวเลขนะถ้ามาเนาะเพราะว่าตัวเลขมันเยอะแล้วคัดได้ตัวไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะ คัดพิเศษ เมื่อเทียบชน นะครับ พร้อมกับ10หน่วยแล้วเนี่ยก็จะได้35ตรงๆ36ตรงๆ37ตรงๆ75ตรงๆ70ตรงๆแล้วก็16ตรงๆนะครับ16ตรงๆ ทีนี้3ตัวบน ตรงนี้ ที่ดอกจันไว้ก็คือ ชนแต้มรวม3ตัวบนนะครับ ชนแต้มรวมก็คือชุดนี้เนี่ยดอกจันไว้ขีดเส้นใต้สีแดงชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ทั้งแถบเลยชุดนี้ เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ทั้งหมด10ชุดก็ ถือว่าตัดอ่อนได้2ชุดแค่นี้เอง นะไม่ใช่ว่าตัดอ่อนแล้ว2ตัวนี้มานะ <laughs> ต้องใช้วิจารณญาณเอา นะครับ มันจะเริ่มเด่นขึ้นมานะครับถ้าไม่สูตรไม่พลาดก็จะเริ่มเด่นมาเรื่อยๆทีนี้ที่แต้มสีไว้เนี่ย ก็จะเข้า แต้ม2ตัวบนด้วยนะครับ แต่ตัวเนี้ย ไม่ได้เข้าแต้ม2ตัวบนนะ แต่ว่าเข้าแต้ม3ตัวบนชุดนี้ ชุดนี้เข้าแต้ม ชุดนี้เข้าแต้ม3ตัวบน แล้วก็เข้าแต้ม2ตัวบนด้วยนะครับแล้วก็ชน คลิปที่ผ่านมาเนี่ย แอดว่าเคยลงให้แล้วนะ ใครยังจำได้ย้อนหลังไปดู ว่าเด่นบนทั้งหมดสูตรที่เรามีนะ แอดดูก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็ชนกับ10หน่วยด้วยนะครับ ตรงนี้ย้อนหลังไป10หน่วยบน3สูตรเนี่ยถ้าเทียบชนแล้วเนี่ย ก็จะมีจับคู่ชุดแล้วเนี่ย มี75นะครับ เนี่ยตัวที่น่าสนใจคือ75 75ในนี้ไม่มี37ไม่มี70ไม่มี16ไม่มี36ไม่มี35เพราะฉะนั้นตัวเด่นสุดก็คือ ชุดนี้ นะ ตัวเด่นสุดคือชุดนี้75นะครับ นี่ไล่ไปทีละสเต็ปนะ75เพราะฉะนั้นถ้าเด่นบน ที่แอดเคยจับคู่ชุดไว้ก่อนหน้านี้ ตรงนี้ ก็จะเป็นชุดนี้เลยนี่375แต่แอดเคยบอกว่าไทม์ไลน์มัน ไม่น่าจะมาคี่ทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะพลาดก็ได้นะ บางทีเราวิเคราะห์ไปมันอาจจะพลาดก็ได้ ถ้าสูตรมาตามสูตร375ตรงๆเลยนะตัวนี้ นะ มันก็เป็นไปได้หมด ส่วนตัวนี้ก็ชน เนี่ย538 385เนี่ย นี่385นี่ น่าสนใจน่าสนใจ ชน2ชุดนี้ นะครับ ถ้าเอาเทียบชนเด่นบนทั้งหมดที่เรามีเนี่ย แล้วก็มาเทียบกับ เมื่อสักครู่เนี่ย มันก็จะได้2ชุดนี้นะ375 385นะครับ น่าสนใจน่าสนใจ แต่ว่าถ้าเทียบกับสูตรตรงๆ มันจะเป็น หลักร้อยของเรา ทั้งหมดงวดที่แล้ว เข้าทุกสูตรนะครับงวดนี้คำนวณแล้วได้เลข5นะครับได้เลข5เพราะฉะนั้น มันก็จะมี ขัดกันบ้างนะครับถ้าหลักร้อยมา5เนี่ยก็เป็น5 3 7 5 7 3ได้ นะ ก็ เอาง่ายๆว่า ไม่หลายชุดก็แค่ เน้นอยู่ที่3ชุดนี้2ชุดนี้พิเศษหน่อยที่ชน ตรงนี้นะ พิเศษหน่อย นอกนั้นก็ อ่อนๆไปนะ ใครจะนำไปวิเคราะห์2ชุดนี้ก็พิจารณาดูนะครับจะจับตรงยังไง นะครับแต่ถ้า ตามสูตร10หน่วย2ตัวบนก็จะเป็น375แต่ถ้าเป็น3ตัวบนมาเทียบก็จะเป็น537นะครับ เพราะว่าหลักหน่วยของเราก็จะมีชนอยู่ที่278นะครับ มันก็ สูตรปักหลักมันก็บางทีมันก็เป๋ๆนะ เราจะเชื่อไม่ได้ถ้ามาก็มาตรงๆแต่ถ้าไม่มานี่ก็โอ้โห วุ่นเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยกันทุกคนนะครับสำหรับตัวเลข ใคร ไม่เข้าใจก็ดูย้อนหลังค่อยๆดูวิเคราะห์เอานะครับมาตัวเลขที่แอดพูดพยายามพูดเนี่ยมัน สื่อไปทางไหนบ้างนะครับตัวเลขที่น่าสนใจนะครับก็ลองแคปหน้าจอชุดโต๊ดไปนะครับชุดโต๊ดไป อันนี้ชุดโต๊ด นะครับแต่ถ้าชุด ชนทั้งหมดนะ อันนี้เอาเฉพาะ20งวดนะครับมาเทียบนะอันนี้บอกกันก่อนแต่ตัวเนี้ยมันจะ บางสูตรมันก็จะเห็นไหม789เนี่ย 57งวดเนี่ย56งวดเนี่ย789เนี่ย เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็ ใครจะนำไปวิเคราะห์เอา789มาตัดตรงนี้ มันก็จะเหลืออยู่นี่เห็นไหม นี่789ตรงนี้มี789นี้มีนี่มี อันนี้มี789 789เพราะฉะนั้นก็เหลือ1 2 3 4 5 6 เหลือ6ชุด เหลือ6ชุด เพราะฉะนั้นก็ยังเด่นอยู่ที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ประมาณนี้2ตัวบนก็ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวมี คลิปที่น่าสนใจเดี๋ยวบอกกล่าวกันอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ